Control you now that I own you. Rush insanity, feelings me up. I will control you now that I own you. I wanna, I wanna, I wanna, wanna live this.
โอ้ my god โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องด้วยนะฮะวันนี้มาอ้าวมันตก <laughs> วันนี้ก็มาพบกับเพาอีกแล้วนะฮะก็อยู่ใน Game ที่มีชื่อว่า Game Minecraft กันนั่นเองนะครับกับ เอ่อ Minecraft Minecraft ในซีรีส์ One Piece หรือเปล่ายังดีกว่า คือผมจะมาถามน้องๆนะ part นี้ผมยังไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ผมขอมา survey แป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้คือหน้าตาของเอ่ออุ๊ยจะฝันทำไมเราฮะฮะ อันนี้คือหน้าตาของ One Piece Season สองนะครับ คือผมได้ทำการเอาอ่า mod Twilight Forest นะฮะ หลายๆคนคงอาจจะรู้จักดีนะครับ กับ mod One Piece มันรวมกันนั่นเองนะฮะ แต่ตอนนี้นี่ผมยังไม่ยังไม่มั่นใจว่า mod นี้มันมีน้ำทะเลหรือเปล่า นะ เออขอขออนุญาต อันนี้ผมยังไม่ได้มาเล่นนะครับ ขอแค่มาเดินเล่น หรือก็มาเดินเล่นก่อนเลยกันนะฮะ ผมยังไม่เคยมา survey ยังไม่รู้จัก mod Twilight Forest เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ข้างบนนี้ก็ อู้ทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยเชเด้ทำไมมาถึงเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรนี่มาเชดเป็นต้นไม้ที่อย่างกระป๋องบ้านเลยครับ อยู่นี้แล้วจะปลอดภัยหรือยังไงวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค ผมเป็นต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ ต้นไม้สูงมากนะฮะ โอเค ใน map นี้ก็ยังคงมียังคงมีไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับ ยังคงมี pirate กับโจรสลัดเหมือนเดิม มาทุกที่จริงๆเลยนะฮะ โอเคยังเป็นพวกโจรสลัดอยู่ มีน้ำทะเลไหมนะ map นี้ต้องดูก่อน เฮ้ยมันที่ไหนกันวะเนี่ย ว้าวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีนากาด้วย เลือดสองร้อยนะครับ มีนากาแล้วก็พวกสมุนนะฮะ หมูยักษ์ เช็ดเข้โหดว่ะ เฮ้ย mod นี้ mod นี้น่ามันนะท่านผู้ชม ตอนนี้สิ่งที่ผมมองหาคือน้ำทะเลนะครับ อยากอยากหาน้ำทะเลให้เจอก่อน เพราะว่ามีประเด็นที่ว่านะฮะ ถ้าสมมุติเนี่ยมันเราไม่เจอเราไม่เจอน้ำทะเลใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยววะกดตัวอะไรอะดู map N M ไม่ใช่ N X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  ยิ่งไม่ใช่ก็เปลี่ยนเลย เพราะว่าถ้าผมไม่เจอน้ำทะเลนะฮะผมก็ไม่สามารถเรียกว่าอุ้ยทำไมมีนากาเยอะจังวะ หรือว่าเราวนกลับมาที่เดิม มาที่เดิมนี่หว่า นะครับ คือถ้าไม่เจอน้ำทะเลเนี่ย เราก็ไม่สามารถหาไอ้นี่ได้ หาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า เอ่อ ผลปีศาจได้นะฮะ จริงไหม เพราะเราหาดอกผลปีศาจมาจากน้ำทะเลจริงไหมครับ อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ skeleton ดุชนะครับ เจ็ดเค น่ากลัวว่ะ นะฮะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ ไม่เอา เอ่อ ไม่เอา mod ไอ้นี่มารวมกับ mod ทำไมผมถึงไม่เอา mod ไอ้นี่ เอ่อ อะไรวะ mod โอลิสปาวนะครับ ไอ้ที่ ไอ้ mod ที่มันอะไรวะ โอลิสปาวที่มันแบบว่ามีพวกมังกรมังกรอะไรพวกนี้ ทำไมไม่เอามารวมกับ mod วันพีซ เพราะว่ามันมีน้องคนนึงแนะนำผมมาว่า ไอ้ mod นะครับพี่มันโหดมากเลย ก็คือตัวละครไอ้ monster ต่างๆมันก็โหดใช่ไหม กว่าเราจะมีของดีเราก็ตายไปเยอะนะครับ เรากลัวว่าเฮ้ยนี่มันปราสาทแล้วเนี่ย อือหือ มีเป็น มีเป็นปราสาทเลยครับ โอ้ my god เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ในปราสาทนี้มีอะไรบ้าง ขอไป survey นิดนึงนะครับ ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องไปด้วยกัน ก็ที่ผมไม่เอา mod วันพีซมารวมกับ mod โอลิสปาวเนี่ย เพราะว่าพอเอาสอง mod นั้นมารวมกันเนี่ย คือผมก็จะตายบ่อยใช่ไหม พอตายบ่อยมันก็จะเป็นประเด็นที่ว่า เออ เออ พี่ KraProw ไม่น่าตายเลย เสียดายผลปีศาจนู้น เสียดายผลปีศาจนี้ ประมาณนั้นเลยครับ ผมเลยมาดูใน Twilight Forest นะฮะ ว่ามันจะมีพวก เอ่อ น้ำทะเลหรือเปล่า ถ้ามีน้ำทะเลก็ต้องมีเรือโจรสลัด ถ้ามีเรือโจรสลัดเราก็จะพอหาผลปีศาจได้ หรือไม่ก็แก้ แก้เป็นวิธีอื่นแบบว่า ถ้าสมมติไม่เจอใช่ไหม ไม่เจอน้ำทะเล เอาเป็นน้องๆแบบว่าให้ผมเสกปีศาจมา เสก เสกพวกหยิบสมบัติมา ครั้งละ part ไหม ครั้งละ สี่ห้ากล่อง part ละ สี่ห้ากล่องอะไรพวกนี้ แล้วก็มาสุ่มกันอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเอาพูดตรงๆ part นี้ที่ผมมาคือมาถามน้องๆก็แหละว่า เฮ้ย ทำยังไงดีครับ ประมาณนั้น คือตรงๆนะ ที่ผมยังไม่ได้ cast mod เนี้ย เพราะว่าข้อแรกเลยนะครับ อันนี้จริงอ่ะ ผมตั้งใจจะ cast mod นี้กับพวกเปรม พวกนาแดนด้วยนะฮะ กับพวกพี่โบ๊ทกับอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าโคโลครับ ถามว่าโคโลคืออะไร โคโลคือที่เปิดเซิร์ฟนั่นเองนะฮะ อุ้ย เจอปราสาทสองหลังเลยเว้ย นะครับ ไม่มีตังค์จ่ายค่าเปิดเซิร์ฟนะฮะ ทำให้เล่นด้วยกันไม่ได้นะ เพราะเปิดเซิร์ฟธรรมดาแบบใช้ ไอ พี no ไอ พี มันก็ lag นะครับ เราเลยต้องซื้อโคโลมา แต่เราไม่มีตังค์จ่ายค่าโคโล โคโล โคโลนี่ก็คือ โอ้ย นั่นแหละตัวเปิดเซิร์ฟนั่นแหละนะ ราคาก็มา สามพัน กว่าบาทแหละ ซึ่งจุกเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ขออนุญาตทุบทิ้งเลยได้ไหม อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร ว้าว เจอแล้ว Hello my friend โอ้ Twilight Rich นะครับ ตีไม่เข้า เฮ้ย เข้าบ้างไหมหรือว่าต้องตีในส่วนที่ไม่ใช่เกาะ หรือว่าต้องตีให้เกาะพัง ยังไงกันแน่ครับ ตัวนี้จัดการยังไงครับ เฮ้ย เฮ้ย เกาะพังแล้วเว้ยอ๋อไม่ใช่ผิดตัว ไอตัวนี้ยังเหมือนเดิม เชฟแล้วกูจะฆ่ามันยังไง ไอ้นี่ก็เป็นผีตีไม่ได้ด้วยนะครับ โอเค ออกก่อนแล้วกัน เชดเด้มีมีอย่างนี้ด้วยนะฮะเราว่าน่าสนเลยทีเดียว ต้องมาเล่นกับ mod วันพีซด้วยมารวมกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดิ <laughs> มาเดินเล่นเฉยพัดนี้มาเดินเล่นเฉย ไหน เอาเป็นผลอะไรดีครับ ผลอะไรดีครับ อันนี้ผลสายโลเกียไม่อยากเล่นน่ะ ผลสายโลเกียผมว่ามันขี้โกงเกินไป ผลของวันพีซด้วยเหรอวะ นี่ช่างแม่งเนี่ยเอาลองลองลองเป็นผลนี้แล้วกัน เอ้ย อ่ะ นำลองผลนี้แล้วกัน แค่ลองทดลองเฉยๆโอเคครับ ได้ skill มาละ อ่า ไหนลองดูซิ ลองใช้ skill มาสู้กับบอสนะครับ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ Hello my friend Hello my friend Hello my ไม่สะเทือนเลยเว้ย My friend โอ้ไม่สะเทือน อะไรไว้ demon คืออะไรวะ โอ้ ไม่ตีไม่เข้าเลยอ่ะ ขนาดใช้ผลปีศาจก็ยังตีไม่เข้านะครับ ยะแค่เราต้องจัดการกับมันยังไงดีกับไอตัวนี้นะฮะ นี่นะ อันนี้มันใช้ skill ใส่เราหรือเราใช้ skill ใส่มันวะเนี่ย <laughs> ชักเริ่มไม่เข้าใจ อุ้ยแล้วตัวเราเป็นตัวอะไรเนี่ย เอ้ากำเวลากดใช้แล้วตัวเราจะกลายเป็น แปลงร่างกลายเป็นตัวอะไรเนี่ยอ่า เนี่ยผลสายผลของตัวอะไรวะ ผลปีศาจตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน โอเค นะครับ โอเค ก็พอพอเพียงเท่านี้นะฮะ เรามาถามเฉยๆ อ่ะคำถามแรก โห ผมอาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงขอโทษที คำถามแรกก็คือ ถ้าไอ้ mod Twilight Forest นี้ มันไม่มีทะเล จะเล่น mod One Piece ยังไงครับ เห็นไหม ไม่มีทะเลเราก็หาผลปีศาจไม่ได้ จริงไหมเออ จะเล่นยังไงนะฮะ อ่ะ ข้อสองนะครับ ถ้าสมมุติมันไม่มีทะเลนะฮะ เอ่อ เราจะเรียกว่าไงดีวะ ถ้าสมมติมันไม่มีทะเลจริงๆ จะให้ผมเสกไหม เออ เสกแบบ part หนึ่งก็เสกอะไรวะ เสกกล่อง กล่องมาสุ่มสักสามกล่องอะไรเงี้ย ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามอะไรพวกนี้ครับ อุ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยนี่มันแกะ แกะในตำนานนี่ว่ะ นะฮะ ประมาณนั้น ก็จะถามประมาณนี้แหละ เออ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ข้อสามอีก ข้อสาม เอ่อ อยากให้น้องๆบอกผมหน่อยว่าให้ผมทำอะไรดี ทำอะไรดีที่บอกคือ เอ่อ สมมติเนี่ย ผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหม แล้วจะให้จบซีรีส์เนี่ย จะให้จบยังไงดี เออ ประมาณนั้น ต้องจัดการอะไรถึงจะจบซีรีส์ได้ นี่มันอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรมันตึ๊ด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  นะฮะ ประมาณนั้น สามข้อนะ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ก็อยากถามท่านผู้ชมว่า โอ้ย เสียงเฟซเด้ง ข้อท้ายอยากถามท่านผู้ชมว่า น้องๆมี mod ไหนมานำเสนอไหมครับ <laughs> แบบว่าถ้าสมมติผมไม่ได้ cast mod Twilight Forest กับ mod One Piece อะไรเงี้ย คือ ก็อยากเล่น mod One Piece นะ แต่ก็อยากเล่น mod Twilight Forest คืออยากเล่น mod อื่นเหมือนกันอะไรงี้ เออ ก็ลองเสนอ mod มาให้ผมเล่นด้วยนะครับ ถามสี่ข้อนะฮะ โอเค เท่าที่ดูนี่ก็ยังไม่เจอทะเลเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือน เหมือนจะเป็นทะเลว่ะ เออ หรือว่าแบบไม่โหลดเฉยๆวะ แบบไม่โหลดเฉยๆครับ เยี่ยมไปเลย โอเค ตามนั้นนะฮะ สำหรับคำถามที่ถามก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน see you again เย้เหวแล้วเจอกัน อย่าลืมคอมเมนต์ถามกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปละ แห่